ดราม่าเดือดอีกรอบหลังแม่นุ๊กธนดลโพสต์ขอบใจปายทำเอาโซเชียลเดือด จากกรณีที่อดีตคู่จิ้นนุ๊กปายนักร้องคู่จิ้นสุดฮอตได้ออกมาประกาศลดสถานะคู่จิ้นเหลือเพียงเพื่อนกันแถมยังมีภาพหลุดที่นุ๊กพาสาวสวยเข้าบ้านอีกด้วยเล่นเอาฝ่ายชายและนางเอกสาวที่ถูกโยงโดนดราม่าถล่มยับเลยทีเดียวต่อมาทางด้านปายก็ได้ออกมาโพสต์ชี้แจงโดยประกาศชัดเจนว่าตนนั้นเป็นทอมและชอบผู้หญิงอีกทั้งตอนนี้ยังมีคนคุยแล้วด้วยและได้คุยกันมาสักระยะหนึ่งแล้วพร้อมขอโทษเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นทั้งตั้งใจแล้วก็ไม่ตั้งใจล่าสุด 19 พฤษภาคม 2565 แม่ของนุ๊กธนดลก็ได้แชร์โพสต์ดังกล่าวของปายพร้อมทั้งระบุแคปชั่นลงเฟซบุ๊กว่าขอบใจมากๆนะขอให้รู้ไว้ว่าครอบครัวสิริแววรักปายเสมออย่าว่าแต่พี่ๆที่รอรอยยิ้มของพวกเธอนะแม่ก็รอเหมือนกันรีบกลับมาสร้างรอยยิ้มให้กับพี่ๆกันต่อนะทั้งนี้ก็มีแฟนๆเข้ามาคอมเมนต์ส่งกำลังใจให้ทั้งคู่และครอบครัวเป็นจำนวนมากเลยทีเดียวค่ะแต่ก็มีอีกด้านหนึ่งไม่วายมีดราม่าเข้ามารัวๆเมื่อมีชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็นในเชิงที่ว่าก็แค่อยากให้เขาออกมาพูดให้ตัวเองจะได้ดูดีขึ้นเพื่อจะให้เขาจบดราม่าให้ลูกตัวเองตลกขอบคุณอะไรก่อนถ้าจะโพสต์ขนาดนี้ไม่ต้องขอบคุณหรอกหวังจะให้ปายโดนด่าด้วยสรุปผิดคาดฮ่าฮ่าฮ่าทัวร์ลงนุกหนักกว่าเดิมถ้าปายไม่โพสต์ก็คงโกรธกินข้าวยังคะเป็นห่วงจิตใจดีให้ได้ครึ่งแม่เบนนะปายแมนมากค่ะเผลอๆแมนกว่าลูกชายแม่อีกค่ะตลกตบหัวแล้วลูบหลังแม่วันหลังแม่ต้องใจเย็นๆนะคะเขาจะรู้นิสัยแม่หมดเงียบดีที่สุดเนี่ยขนาดนี้แล้วความจริงใจยังไม่มีเลย อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะคะ บ๊ายบาย